จะให้เพื่อนๆดูอะไรบางอย่างนะครับผม นู่นครับเห็นไหมสีขาวๆได้ไหมครับ ไม่รู้ว่าตัวมันจะอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้ นี่นะครับผม เป็นรังนกนะครับออก ออกลูกออกเป็นตัวแล้วเมื่อวานเมื่อวานยังไม่เป็นตัวนะครับเพื่อนๆนี่นี่นี่ นี่ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมนี่ โอ้เป็นรังนกคุ้มนะครับ นกคุ้มหรือว่านกจิบประมาณนั้นนะครับผมนี่เมื่อวานนี้ยังมีไข่อยู่สามฟองนะครับ เนี่ยตอนนี้ออกเป็นตัวแล้วครับผม เขาก็เราได้ยินเสียงเราขยับหญ้าน่าจะคิดว่าแม่ของเขาเนี่ยมาป้อนอาหารหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมอาปากกินเหยื่อนะครับผมเนี่ย โอ้ นี่นะครับผม นะ ก็ปิดไว้เป็นธรรมชาติอยู่แบบง่ายๆนะครับผม เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆครับ